แล้วให้เรียกว่าอะไร
ข้าวหอม
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
น้อง ยิ้มสวยสิ ยิ้มไม่สวย ข้าวหอมไม่มองหน้านะเลย อืมน่ารักว่ะ อืม
ดอกไม้
เฮ้ยสอบข้อสอบแจ้งแนวข้อสอบ คณิตศาสตร์หนึ่งถึงเติมหนึ่งถึงยี่สิบเติมได้ไหม เติมเท่ากับไม่เท่ากับมากกว่าน้อยกว่า
ได้ไหม
ได้ไหม เขียนเป็นเขียนเป็นตัวหนังสือหนึ่งถึงสิบเขียนได้ไหม นออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง
อยาก
สอองอสอง
แม่ต้องเขียนให้หนูก่อนให้ดูเดี๋ยวหนูจะเอาข้อสอบไปดู
ได้ สออามอสาม
ซออีสีเบเอก
สออีสีไม่เอกสี่
หัว
หออาหาไม่โทห้า หอโอกอหกสอ เอจอเอดอเจ็ด ปอแอดอแปด
เดเป็ดก็เอากลับไปโทกา
กอเอาเกาไม่โทเก้าสออีบอสิบ
เบอร์สิ แม่ขอบีขอบีอะไรบ้างดูขอดู
ลบด้วยรูปภาพไม่เกินสิบลบด้วยตัวเลขไม่เกินสิบบวกด้วยตัวเลขไม่เกินยี่สิบทำได้อยู่มั้ง
ทำได้ แม่ขา แม่ แม่ทำอะไรนะที่ทำที่บ้านแล้วก็เขียนเขียนอะ
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวติวข้อสอบให้
แม่ติววันนี้เลย
วันนี้เลยเหรอคะ ภาษาไทยเติมกอไก่ถึงฮอลงหูอันนี้แหละจะจะทำไม่ได้ <laughs> นะ
เฮ้ย
มันยากนะ
ทำไมทำไม่ได้อะ
ใช่ไหมล่ะ
มันยอมรับความจริงอะเนี่ย
เติมคำตามภาพสระอำสระไอสระอูสระอัว
ได้ไหม
ได้ไหมคะ
ตออามตามบอแอเบ ยอไอไย
เออ
จอไอใจบอไอใบ
สระอัวตออัวตัว
ตออัวตัวบออัวบัว
หออัวหัว
ไม่บออัวบัวดอกไม้บัวบอ
อ๋อ
อัวบัว
วัววัวข้าว
นี่คือสีทอง
อ่าต่อไปภาษาอังกฤษนะคะเติม A ถึง Z และ A ถึง
ง่ายมากเลยเนี่ย
Z อันนี้เป็นเป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่นะต้องแยกกันให้ออกนะ
ไอ้หนูรู้แล้ว
รู้แล้วใช่ไหม
ตัวเล็กอยู่ข้างหลัง
อ่า เขียนตัวพิมพ์ใหญ่หรือตัวพิมพ์เล็ก
เออ
A ถึง Z
เฮ้ย
ง่าย
ง่ายนะ
อืมเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
โยงเส้นคู่กับภาพภาษาพยัญชนะเอ้ย กับคำศัพท์หมวด N man van can
แย่
hand
แฮน
hand
อ๋อคิดว่าแฮน
hand มือไง
แฮนมีตัวอะไรบ้าง
ตัว H A N D ถูกไหม
อันนี้อ่านว่าอะไร
อ่า
พี่ตัว A แบบเนี้ยตัว A แบบเนี้ย ตัว A กับด้าน กับอ่านว่าอะไร
เรา